ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศข้างล่างของการทำงานที่นี่นะคะเดี๋ยวจะให้พี่สุชาติเนี่ยพาทัวร์ละกันว่าพนักงานที่นี่เขาทำอะไรยังไงกันบ้างรวมถึงน้องๆกลุ่มคนพิการทางสติปัญญานะคะว่าจะสามารถทำในหน้าที่ตำแหน่งไหนบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะให้พี่พาทัวร์เลยละกัน
ครับเราสังเกตดูได้ว่าสมมติคนที่เดินทางเข้ามาในสำนักงานเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าระหว่างเด็กพิการทางด้านสติปัญญากับคนทั่วไปเนี่ยแทบไม่รู้เลยนะครับยกตัวอย่างอย่างน้องเต้ยเนี่ยนะครับก็นั่งหน้าสุดเลยนะครับ
อ่าค่ะใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็หน้าที่จริงๆแล้วหลักๆของเขาเนี่ยนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องทางด้านโพสต์ประกาศโฆษณานะครับหรือมันก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทเราอะครับผม
อืม ใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นโซเชียลออนไลน์ในการช่วย PR โฆษณาสินค้าการบริการของบริษัทด้วยอย่างน้องเต้ยนี่เขาทำมานานหรือยังอะคะ
ใช่ ใช่ น้องเต้ยนี่อยู่มาสักนานหรือยังครับ
ตั้งแต่ 4 กรกฎาคม 2556 ครั้งนี้จะปีที่ 4 แล้วปี
โอ้
โห
2560 นะครับ
ครับ
โอ้4 ปีแล้วเหรอ
อืม
ครับผมทำงานที่นี่มีความสุขมากเลย
คะ ค่ะ
แต่ขอสัมภาษณ์นะประวัติส่วนตัวนะครับ
ได้ค่ะชื่ออะไรคะอ่ะนั่งอยู่ก็ได้ไม่เป็นไรพี่นะ
นั่งเลย
ผมชื่อนายจิรพัฒน์ราชบุตรชื่อเล่นชื่อเต้ยครับ
ครับ
จบการศึกษาจากเทคนิคบริหารธุรกิจกรุงเทพปวช ทีแรกอ่ะเขาจะให้เรียนสายสามัญคือ456
ค่ะ ค่ะ
คือสายศิลป์คำนวณแต่ที่จริงอ่ะอยากจะสอบเข้ามหาลัยที่ผมอยากจะสอบก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
ครับ
อืม
คณะอักษรศาสตร์อยากจะสอบเข้าเหมือนกันแต่ทุกคนเขาเห็นว่าเขาอยากให้เรียนจุฬาไง
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เพราะพวกอาจารย์ลงคะแนนโหวตไง
อืม
แล้วสรุปแล้วจบสาขาอะไรมา
เพราะ การโรงแรมที่จริง
อืม
อืม
แล้วอยากเรียนจุฬาอยากเรียนตามเพื่อน
ค่ะ
ที่ติแต่อาจารย์เขาเป็นคนสนับสนุนด้านนี้ไง
อืม
เขาอยากให้เต้ยใครๆเขาก็อยากให้เต้ยเรียนจุฬาทั้งนั้นแหละ
อืมแล้วทำไมถึงมีความสนใจด้านคอมพิวเตอร์อะคะ
อ๋อชอบครับ
อืม
ชอบคอมมากเลยครับอยู่ที่บ้านก็เล่นคอมครับ
อืมกี่ปีแล้วที่สนใจด้านคอมพิวเตอร์นะ
อืม
หลายปีแล้วครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยปะคะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
อืมอย่างน้องเต้ยเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างที่ช่วยพี่สุชาติทำงานที่เนี่ยค่ะ
ขอช่วยหลายอย่างครับ
ไหนขอดูไหนดูผลงานหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับผลงานออกมาแล้วครับผม
อันนี้เป็นการทำอะไรอะคะ
อืม
โพสต์ทำความสะอาดบริการรับทำความสะอาดแม่บ้านทำความสะอาดครับผม
อืมแล้ว
แต่มีหน้าที่อื่นต้องทำอย่างเช่นรดน้ำต้นไม้ช่วยเขาส่งของเวลาเราต้องแบ่งเบาภาระให้บริษัทบ้าง
อ่าฮะ อืม อืม
จริงๆอะอยากช่วย
ค่ะ
เราคนบริษัทด้วยกันเราต้องช่วยกัน
อืม
อืม มีความสุขไหมกับเพื่อนร่วมงานที่นี่
ก็มีความสุขบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าที่จริงอ่ะพ่อเขาอยากให้เรียนก่อนเรียน4
อืม
ปีให้จบก่อน
อืม
แต่ที่จริงอ่ะอยากให้เรียนจุฬาไง
อืมค่ะ
ครับ
จริงๆอยากให้สอบเข้าไง
อืม ไม่เป็นไรฝึกอันนี้ไปก่อนแล้วทราบมาว่าบ้านอยู่ไกลเหมือนกันอยู่ถึงสำโรงเลยใช่ไหมคะ
บ้านอยู่สามโรงอยู่ซอยเบริ่ง107ครับบ้านผมมาอยู่ซอยเบริ่ง62/10ครับ
อืม
บ้านเลขที่ 750/270 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับผม
ทำไมมาทำงานไกลถึงที่นี่อะคะ
อ๋อคุณพ่อเป็นคนพามาสมัครครับ
อืม แล้วเป็นไงบ้างการเดินทางเวลามาทำงาน
คุณพ่อ ก็นั่งรถไฟฟ้า BTS มาใช้บัตรคนพิการและนั่งรถเมล์สาย26จาก
อืม
อนุจาก BTS หมอชิตราคาลดราคาเต็ม21เหลือ15 บาท
ค่ะ
อืม
อยากขอบคุณพี่สุชาติยังไงบ้างที่ให้โอกาสเราได้ทำงานในวันนี้
อยากจะขอบคุณสุชาติ ให้โอกาสผม
ค่ะ
เด็กพิการอย่างนี้ ให้ทำงานให้มีความสุข
อืม
ถ้าไม่มีคุณสุชาติบริษัทนี้ก็ไม่มีหรอกนะครับ แล้วฝากไปถึงท่านผู้ชมเลยนะครับพวกอาจารย์โรงเรียนศรีนครและเทคนิคบริหารกรุงเทพขอให้ทุกคน
ฟัง ได้ค่ะ
ดูทีวีหน้าบัดนี้ ขอให้ดูคนชื่อเต้ยไว้ด้วยนะครับ
ให้มีความตั้งใจขยันอดทนเหมือนเราด้วยเนาะ
ให้มีความขยันความตั้งใจอดทนด้วยนะครับ ในการทำงาน
อืม
อืม
ประสบความสำเร็จในการทำงานของเรา
อืมค่ะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะคือการให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่สุชาติโอวาทวสกุลนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเวลาของรายการช่วงพิเศษแบบนี้หมดลงแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ